วันนี้บิมจะมาตอบคำถามว่าทำไมตีกอล์ฟถึงยังหน้าขาว Hey yo, what's up guy? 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 Hey yo what's up guy my name is Beam นะฮะ วันนี้นะตามที่เปิดคลิปเลยทุกคนคือหลายๆคนถามบีมมาเยอะมากๆนะฮะ วันนี้จะเป็นคลิปที่อยากจะมาตอบคำถามแล้วก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์แล้วกันนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยถามบีมมาเยอะมากว่าทำไมตากแดดถึงยังหน้าขาวอยู่ ตากแดดทำไมไม่ค่อยเป็นสิว ตากแดดทำไมไม่ค่อยเป็นฝ้าเป็นกระอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบีมเนี่ยคือใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็จริงๆก็ใช้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็พิสูจน์กับหน้าตัวเองแล้วว่าเฮ้ย คือบีมต้องบอกว่าพื้นฐานบีมเป็นคนที่หน้าเนี่ยคือเป็นสิวน้อยเอาจริงๆ แต่ว่าต่อให้เราอ่ะเป็นสิวน้อย แต่เราตากแดดเจอแสง ยู วี แสงแดดข้างนอกอ่ะทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าแดดประเทศไทยอ่ะมันแรงแค่ไหนใช่ไหมอ่านอกจากการที่เราจะต้องแบบว่าทากันแดดหนาๆแล้วเนี่ยเรายังต้องบำรุงด้วย เพราะว่าถ้าเกิดทากันแดดอย่างเดียวแล้วไม่บำรุงเนี่ยคือบอกได้เลยว่ายังไงหน้าก็ก็ก็ดียากเอาจริงๆนะคะแต่ว่าคือบีมมาใช้ตัวนี้นอกจากการที่เราทากันแดดแล้วเนี่ยบีมก็มีเอ่อเป็นเซรั่มนะคะบำรุงผิวหน้าที่ทำให้หน้าบีมเนี่ยยังคงอ่อนวัยนะคะแล้วก็ยังคงแบบไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้านะคะทุกคนดูได้เลยอันนี้บีมแบบฟิลเตอร์ไม่มีนะบอกเลยนี่ถ่ายจากกล้องนะฟิลเตอร์ไม่มีนะคะอ่าคือหน้าบีมแบบเป็นคนไม่ค่อยมีสิวอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ไม่ไม่มีสิวไม่เท่าไหร่แต่บางคนหน้าดำแล้วหมองคล้ำจากการที่เราตากแดดอ่าแต่บีมอะคือเอฟเฟกต์บีมน้อยมากจริงๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูว่าเซรั่มที่บีมพูดถึงเนี่ยคือตัวไหนนะคะอ่ะโอเคนะคะเซรั่มตัวนี้ก็คือทะแดนนี่ค่ะทุกคนนี่นะคะเป็นเซรั่มนะคะแบรนด์นะคะ Be Love นะคะเป็นเซรั่มที่บอกได้เลยว่าทำให้ผิวหน้าบีมเนี่ยดีขึ้นมากๆแล้วก็นะคะเป็นการแบบว่าดูแลผิวหน้าบีมได้ดีอ่ะเพราะว่าด้วยความที่เราตากแดดเอาจริงๆก็ทุกวันนะคะต่อให้เราไม่ตากแดดกับแดดจริงๆเนี่ยแดดหน้าจอคอมแดดหน้าจอ iPad แดดหน้าจอโทรศัพท์แดดไฟก็เหมือนกันทุกอย่างเป็น ยู วี หมดเพราะว่ามันคือแสงนะคะคือการที่เราได้ทาพวกนี้เข้าไปเนี่ยทำให้หน้าเราเนี่ยคือดีขึ้นมากๆนะคะโอเคเดี๋ยวนี้นะบิมจะมา unbox กันดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้หมดไปแล้วนะคะอันนี้คือกล่องที่สองแล้วนะคะอ่าโอเคคือแพ็กเกจเขาดีและเลิศมากเงาทองเงาวับเลยนะคะดูดีมากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะด้านในนี่อ่ะขวดเป็นไงทุกคนหรูหราไหมหรูหรามากเวอร์นะคะอ่ะคือต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าบีมแบบว่าดูห้าวๆดูลุยๆขนาดนี้เนี่ยโหทำไมถึงต้องดูแลรักษาหน้าขนาดนั้นจริงๆแล้วหน้าตาก็คือหน้าตาทุกคนเรา แน่นอนทุกคนแบบว่าเวลาเราไปไหนก็แล้วแต่เราต้องมีหน้าตาใช่ไหมที่เราไปเจอคนเจอลูกค้าเจอนักเรียนนะคะเจอคนทั่วไปเนี่ยแน่นอนฮะการดูแลผิวหน้าการดูแลตัวเองนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากต่อการใช้ชีวิตนะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะต่อให้เราจะห้าวจะสวยจะเท่จะหล่อเนี่ยแน่นอนฮะเราต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วบิมก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งรู้สึกว่าคือใช้แล้วหนึ่งเลยคือบีมมาเป็นคนติดอย่างหนึ่ง บีมจะเป็นคนไม่ชอบทาอะไรที่มันเหนียว เหนียวนี่คือ bye บอกตรงๆเหนียวนี่คือ bye แน่บีมไม่เอาชัวร์เหนียวหนาเหนอะ เอ่อเหงื่อออกแล้วมันหนึบหนับเนี่ยคือบีมไม่เอาเลย เพราะว่าบีมเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบทาครีมด้วยซ้ำแต่พอได้มาเจอเซรั่มตัวเนี้ยคือรู้สึกว่าอาการที่บีมพูดว่าเหนียวเหนอะหนะหนึบอะไรเงี้ยคือไม่มีก็คือรู้สึกผ่านตอบโจทย์เลย นะฮะโอเคเดี๋ยวบีมมาแกะให้ดูแล้วเดี๋ยวให้ดูเนื้อทุกคนคำที่บีมบอกว่ามันเหนียวเหนอะหนะเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆนะคะ คือการใช้ง่ายมากทุกคนคือขวดเซรั่มก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะเป็นแบบนี้อ่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าแล้วบีมจะบีบใส่แบบนี้ให้ดูนะคะ ปึ๊บนี่ นิดนึงให้ดู จริงๆอะทุกคนคือทาไม่ต้องเยอะนะเออทาบางๆแต่ว่าบล็อกดีมากเวอร์นะคะอ่ะนี่ดูดูเนื้อครีม ละเอียดมากนะคะแล้วพอทา นุ่มมากเนี่ยอันนี้คือมันทากับหลังข้อมือให้ดูเดี๋ยวจะทาหน้าให้ดูนะแต่นี่คือให้ดูแบบว่าเนื้อครีมเฉยๆนะคะ อ่าแป๊บเดียว แห้งแล้ว ดูแป๊บเดียวแห้งแล้วแล้วมีความชุ่ม หอมด้วยประเด็นคือหอมมาก มีความชุ่มชื้นมากๆนะคะมีความแบบว่าดีนุ่มนะคะแล้วเนื้อละเอียดนะคะเวลาเราทาเนี่ยคือไม่รู้สึกเหนอะหนะเพราะบีมอย่างที่บีมบอกบีมไม่ชอบความเหนอะถ้าเหนอะคือลาก่อนนะคะตัวนี้คือทาปุ๊บแห้งเลย ไม่เหนียวด้วยนะคะแล้วรู้สึกว่าทาแล้วแบบผิวเราดูฉ่ำนะคะโอเค อ่ะทุกคนอาจจะรู้สึกแปลกใจนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่บีมแบบห้าวๆใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยมาแนะนำรีวิวของอะไรเนี่ยเออทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะจริงๆแล้วการดูแลผิวหน้าเราเนี่ย มันไม่ผิดเลยมันเป็นข้อดีด้วยซ้ำนะคะโอเคเดี๋ยวบีมขออนุญาต นะฮะเช็ดมือสักหน่อยนะฮะโอเคเดี๋ยวบีมจะมานะฮะ ทาผิวหน้าของบีมเนี่ยให้ทุกคนได้ดูเลยเพราะว่าถ้าของดีไม่ดีจริงบีมไม่กล้ามาลงบนหน้าบีมแน่ๆเพราะว่าหน้าบีมไม่ค่อยเป็นสิวไม่ค่อยมีแบบว่าผลกระทบเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ดีจริงบีมไม่กล้าลงหน้าเพราะถ้าลงหน้าแล้วหน้าบีมเป็นสิวขึ้นมาหรือว่าหน้าบีมแบบอยู่ดีแบบเออเป็นแบบเป็นกระเป็นอะไรขึ้นมาไม่คุ้มนะเพราะเราก็รักษาหน้ามานานนะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตคาดผมแป๊บปึ๊บ นี่ทุกคนเห็นปะบีมไม่ได้โกหกนะบีมไม่ค่อยเป็นสิวสิวหน้าผากยังไม่ค่อยมีเลยอะทุกคนขนาดบีมนะผมเนี่ยบางทีไม่ได้เซ็ตนะคะทุกคนเราก็ผมปิดหน้าใส่หมวกอีกอยู่กับแดดอีกนะคะมันก็มีโอกาสจะเป็นสิวได้เยอะมากนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยเป็นเพราะว่าบางทีเราได้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวดีอ่ะมันก็ทำให้เราไม่เกิดพวกริ้วรอยไม่ให้เกิดสิวไม่ให้เกิดฝ้าไม่ให้เกิดกระอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวบีมจะมานี่เวลาเราใช้ไม่ต้องเยอะค่ะทุกคน นี่บีมเป็นคนที่แบบปื้ดไปเลยจ้ะเวลาบีมทำบีมก็คือแบบทุกคนไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสนะการทาหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคน <laughs> ก็คือนี่สไตล์บีมนะเออ นะฮะก็เวลาทาบีมก็แบบนี่เลยค่ะ วนเลยค่ะอืมเนี่ยวนไป นี่ นี่นะคะหืม หอมเพราะบีมอะ คือเรื่องกลิ่นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าเอ้ยพอกลิ่นหอมกลิ่นดีอะเราก็ชอบใช่ไหมแต่พอแบบความเหนียวไม่มีอะบีมก็ยังคงเน้นถึงเรื่องความเหนียวนะเพราะบีมเป็นคนแบบซีเรียสมากบีมไม่ชอบความแบบเหนอะหนะไม่ชอบความแบบ หนึบหนับนะเพราะเราต้องออกแดดตากแดดเหงื่อออกนะ ทุกคน แห้งแล้ว แห้งแล้วจริงๆให้ดูได้เลย แห้งแล้ว แห้งแล้วอะ เออมันซึมเร็วมากทุกคนคือมันซึมเร็วมาก เอาจริงๆนะถ้าจับเวลานะแค่ไม่กี่วิทาปุ๊บแห้งปั๊บนะคะ มาก เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงบีมก็คงไม่มาแนะนำแน่ๆอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่ว่าช่องบีมเนี่ยคือปกติก็คือรีวิวแต่ fingerboard เอยกอล์ฟเอยนะคะแต่วันนี้อยากจะมาดูแบบว่าแนะนำนะมาแบบเอาง่ายๆก็กึ่งรีวิวแหละเพราะว่า ก็คือเป็นการรีวิวเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารีวิวมาขายอย่างเดียวทุกคนรีวิวคือเป็นการแนะนำสิ่งดีๆให้กับคนดูเออต้องคนต้องต้องคิดว่าเฮ้ยมารีวิวมาขายของไม่ใช่นะคือการรีวิวนี่คือเป็นการรีวิวเพื่อให้รู้ว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไงเราใช้แล้วประทับใจแบบไหนนะคะก็คืออยากแบบว่าเราใช้ดีเราก็แค่บอกต่อนะคะอ่ะทุกคนก็สำหรับนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะบิมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะก็คือ Be Love นะคะ Perfect Repair Serum นะคะตัวนี้คือบอกได้เลยว่านะคะสำหรับนะคะคนที่นะคะเป็นฝ้าหรือว่าหน้าหมองคล้ำเนี่ยจริงๆแล้วแนะนำตัวนี้ตัวนี้เลยเพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีหน้าที่ bright นะคะมีหน้าที่แบบฉ่ำวาวมีหน้าที่แบบดีขึ้นทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นนะคะคือใช้ปุ๊บหายปั๊บมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันใช้ปุ๊บแล้วหายปั๊บแม้กระทั่งเลเซอร์คุณก็ไม่ได้เลเซอร์ครั้งเดียวนะอ่ะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะใช้แล้วเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะค่อยๆดีขึ้นนะไปตามอาการผิวของแต่ละคนนะคะไม่ใช่อุ้ยใช้ปุ๊บทำไมยังไม่หายถ้าคุณใช้แบบสม่ำเสมอบิมมั่นใจว่ายังไงก็ดีขึ้นแน่นอนแต่สำหรับคนที่ไม่เป็นฝ้าล่ะไม่เป็นสิวล่ะไม่เป็นกระล่ะใช้ได้ไหมใช้ได้ตัวบิมก็ไม่เป็นสักอย่างบิมก็ใช้ใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อป้องกัน การเกิดสิว การเกิดฝ้า การเกิดกระนั่นเอง เพราะว่าเราจะมาใช้ตอนเป็นน่ะโอ้โหมันไม่ได้เป็น มันใช้ตอนเป็นเนี่ย มันไม่ได้แป๊บเดียวหายนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เป็นนะ เราต้องรีบใช้เพื่อที่จะปกป้องไม่ให้สิ่งพวกนั้นเกิดขึ้นกับหน้าเรานะคะ โอเค ก็อยากจะฝากไว้นะ แต่ถ้าสำหรับใครนะที่สนใจอยากสนใจแบบว่าอยากดูตัวนี้อยากที่จะแบบอุ๊ยมีตัวนี้ไว้นะ ใช้ครอบครองนะคะ เดี๋ยวบิมจะแปะลิงก์นะ การสั่งซื้อนะคะของเซรั่มตัวนี้นะคะไว้ในใต้คลิป YouTube ของบีมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปสอบถามนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรสามารถสอบถามทางแอดมินของเขาได้เลยบอกเลยว่าแอดมินเขาน่ารักเวอร์นะคะอ่ะเพราะว่าบีมก็ใช้มานะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะอ่ะหน้าเนียนกริบนะคะอยากมีของดีก็แค่บอกต่อนะคะอยากให้ทุกคนแบบว่ามีผิวหน้าที่ดีนะคะ เพราะว่าหน้าเราเนี่ยสำคัญมากในการที่เราใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ตามคลิปนี้จนจบนะบิมก็หวังว่าคลิปของบิมนะจะเป็นการแนะแนวแนะนำนะคะสินค้าเพื่อดูแลผิวหน้าให้กับเพื่อนๆนะคะถ้าใครสนใจอย่างที่บิมบอกนะแปะไว้ในใต้ลิงก์นี้ทุกคนก็เข้าไปสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคน thank you for watching ค่ะ
โปรโมชั่นสำหรับช่อง Kasamon Mavimol ใครสนใจสามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะคะ